สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคนรุ่นใหม่ใส่ใจบัญชีครัวเรือน รายชื่อสมาชิกมีดังนี้ ดิฉันนางสาวจันทกรรมบุญเสง ห้องกบสองหนึ่งหนึ่งเลขที่สิบเจ็ด และนางสาวธนาภรณ์อวีระพล ห้องกบสองหนึ่งหนึ่งเลขที่สิบแปด หลักการและเหตุผล จากสภาวะสังคมปัจจุบันที่เต็มไปด้วยกระแสวัตถุนิยมและความฟุ่มเฟือย ฟุ่มเฟ้อ จนทำให้คนไทยใช้เงินโดยเปล่าประโยชน์และไม่จำเป็น ทำให้เกิดผลกระทบต่อค่าใช้จ่ายในครอบครัว ไม่มีเงินเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน จึงต้องกู้ยืมและเกิดหนี้สินจำนวนมาก ดังนั้นจำเป็นต้องมีการบันทึกบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อทราบถึงการใช้จ่ายในแต่ละวัน และลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น การจัดทำบัญชีครัวเรือน ถือเป็นเรื่องสำคัญที่เยาวชนควรที่จะเรียนรู้เพื่อปลูกฝังให้เห็นถึงรายรับรายจ่ายที่เกิดขึ้นในครอบครัว นอกจากนี้ยังสามารถให้มองเห็นถึงค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ค่าใช้จ่ายที่ใช้ไปในสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ที่ดีในครอบครัว ซึ่งเป็นที่มาให้ครอบครัวสามารถที่จะลดรายได้ดังกล่าวได้ มีผลทำให้ตระหนักถึงเรื่องการออมเงิน การวางแผนใช้จ่ายเงิน การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การส่งเสริมวินัยการออม สร้างนิสัยประหยัดอดออม ทั้งนี้เพื่อเป็นการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังไม่ประมาท และมีการเตรียมพร้อมที่จะเผชิญปัญหาที่จะเข้ามาในการดำเนินชีวิต โดยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหลัก ยึดในกระบวนการต้านทาน และแก้ไขปัญหาในแนวทางดังกล่าว จึงจำเป็นต้องมีการส่งเสริมการจัดทำบัญชีครัวเรือนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อชุมชน ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนที่เข้าอบรมนำความรู้ที่ได้ไปใช้และปลูกฝังใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงต่อไป วัตถุประสงค์ในการสร้างชิ้นงาน หนึ่ง สามารถวางแผนการใช้จ่ายต่อไปได้อย่างรอบคอบ สอง ทราบถึงรายได้และค่าใช้จ่ายของตนและครอบครัว ทั้งรายละเอียดและภาพรวม สาม เมื่อผู้บันทึกทำการวิเคราะห์รายได้และค่าใช้จ่ายของตนที่ได้บันทึกไว้แล้ว จะสามารถลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ทำให้เกิดการประหยัดและการออม สี่ เพื่อเป็นการปลูกฝังเยาวชนได้เห็นถึงคุณค่าของการใช้จ่ายเงิน การวางแผนทางการเงินตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และ ห้า เพื่อสร้างจิตสำนึกสมาชิกในกลุ่มให้มีทัศนคติที่ดีต่อการทำงานและมีความสามัคคี ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง คิดหัวข้อเรื่อง สอง ศึกษาและค้นคว้าหาข้อมูล สาม แบ่งหน้าที่การทำงาน สี่ จัดทำโครงร่างเพื่อนำเสนอ ห้า ปฏิบัติการจัดทำโครงงาน หก นำเสนอโครงงานครั้งที่หนึ่ง เจ็ด ปรับปรุงและแก้ไข และ แปด นำเสนอโครงงานในชั้นเรียน แอปโปรแกรมที่เราจะใช้ในการบันทึกบัญชีครัวเรือนนะคะ คือแอปพลิเคชัน InHo เอ ซี เป็นความตั้งใจที่จะจัดทำสมุดจดบันทึกบัญชีครัวเรือน บัญชีรายรับรายจ่ายให้อยู่ในรูปแบบของแอปพลิเคชันที่ใช้งานง่าย เข้าใจง่าย และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการทำบัญชีครัวเรือน ซึ่งแอปนี้นะคะจะอยู่ในแอปพลิเคชัน Play Store นะคะ
ไม่เอาไม่เอา
ถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่น Android แต่ถ้าเกิดที่ใช้สมาร์ทโฟน
เออไป
ระบบ iOS ก็จะอยู่ใน App Store ค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
แอปพลิเคชันนี้สามารถโหลดได้ทั้ง Android และระบบ iOS นะคะ วิธีการบันทึกรายรับรายจ่ายก็จะเป็นดังนี้เลยค่ะ เมื่อทุกคนกดเข้าไปในที่แอปพลิเคชันนะคะ เราก็จะสามารถเลือกวันที่ แล้วก็บันทึกรายรับรายจ่ายได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แอปพลิเคชันก็จะคำนวณยอดมาให้เราว่าวันนี้เราใช้จ่ายอะไรไปบ้างนะคะ จากผลการศึกษาค่ะ การจัดทำโครงงานครั้งนี้ คณะผู้จัดทำได้ศึกษาเรื่องโครงงานคนรุ่นใหม่ใส่ใจบัญชีครัวเรือน คณะผู้จัดทำได้เก็บรวบรวมข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างจำนวน ยี่สิบหก คน จึงได้นำเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูลดังนี้ ตารางแสดงจำนวนค่าเฉลี่ยแบบประเมินความพึงพอใจ ตารางแสดงจำนวนร้อยละของแบบประเมินความพึงพอใจ ประโยชน์ที่ได้รับ การบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง ทำให้ทราบถึงพฤติกรรมการใช้จ่ายเงิน นอกจากนั้นยังสามารถประเมินความเหมาะสมของรายการค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นต่อรายรับ ช่วยให้บริหารจัดการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ ปัญหาและอุปสรรค เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถพบเจอสมาชิกในกลุ่ม เพื่อปรึกษาหารือและทำงานได้ และไม่สามารถนำโครงงานไปเผยแพร่ในที่ชุมชน แนวทางการแก้ไขปัญหา ปรึกษากับสมาชิกในกลุ่มผ่าน Google Meet ในการดำเนินงาน และทำสื่อออนไลน์ในการเผยแพร่โครงงานผ่านโซเชียลมีเดีย ข้อเสนอแนะ คณะผู้จัดทำการโครงงาน ควรมีการประชุมวางแผนกันมากขึ้น เพื่อแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น และคณะผู้จัดการโครงงาน ควรวางแผนในการประสานงานให้เป็นระบบ มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบให้ตรงตามตำแหน่งงาน เพื่อการทำงานจะได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น หากมีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราขอขอบคุณและขอโทษณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ